ครับผมวันนี้ก็มีอาการรถ Honda Wave นะครับเนาะ มีอาการสะดุดนะครับเนาะ อาการสะดุด แบตเตอรี่ดีนะครับเนาะ ครับติดแล้วดับนะครับเนาะ ครับอาการครับผมบิดบ่ขึ้นนะครับเนาะ บิดไม่ขึ้นเร่งไม่ไปนะครับเนาะ บิดไม่ลื่นนะครับเนาะอาการสะดุดนะครับเนาะ มาทำการเช็คกันนะครับเนาะ แบตก็ใหม่นะครับเนาะ แบตก็ใส่ใหม่ไปแล้วนะครับเนาะ แบตเตอรี่ใหม่นะครับเนาะ ครับผม แบตใหม่ กำลังไฟ สิบสามโวลต์นะครับเนาะ เราจะมา แก้ไข เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะครับเนาะ เพราะว่าก็เช็คมาหลายจุดแล้วนะครับเนาะหัวฉีดก็ดีครับผม กล่อง ซี ดี ไอ ก็ดีนะครับเนาะ มัดไฟชุดสตาร์ทก็ดีนะครับเนาะ หัวฉีดก็ ดีนะครับเนาะ เช็คมาทุกจุดแล้วนะครับเนาะ นี่ก็จุดสุดท้ายนะครับเนาะ คือเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะครับเนาะ จะมาเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะครับเนาะจะถอดฝาขอบออกก่อนครับผม ถอดขอบปั๊มนะครับเนาะ ถอดฝาขอบออกเรียบร้อยนะครับเนาะ ถอดน็อตนี่ครับผม น็อตเบอร์สิบนะครับเนาะถอดออกครับผม ถอดปลั๊กตัวนี้นะครับเนาะ ปลั๊กสายน้ำ นี่ครับ ตัวใหม่นะครับเนาะ ใส่เข้าไปเลยนะครับเนาะ ชี้ใส่ก็ค่อยๆครับเอียงครับผม เอียงนิดนึงนะครับเนาะผมติกตัวใหม่ครับผม แล้วก็จะมีซีลยางมาให้นะครับตัวนี้ ค่อยๆปลดลงไปครับผม ใส่ตัวล็อก แผ่นเล็กล็อกนะครับ นี่ครับ แผ่นเล็กล็อก ซ้ายขวาครับผมขันน็อตเบอร์สิบนะครับเนาะ หลังจากประกอบเสร็จนะครับเนาะเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าอาการ สะดุดปึดปึดปึดเร่งบ่ขึ้นนี่จะหายบ่เนาะครับเนาะ ว่าก็เช็คมาหลายจุดแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือจุดสุดท้ายนะครับเนาะ ขันล็อกเบอร์สิบให้แน่นครับผม ครับวิธีใส่ก็เสียบเข้าไปเลยครับผม ตัวนี้ง้างขึ้นเนาะครับเนาะอย่างตัวนี้ยังขึ้นอยู่เนาะครับเนาะดันขึ้นครับผม ให้อาไว้เนาะครับเนาะเสียบเข้าไป ครับหลังจากนั้นก็ใส่มือนี่ครับกดลงไปครับผมล็อก สำหรับตัวนี้ก็เสียบสายไฟเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสตาร์ทเบิ่งเนาะครับเนาะ ปั๊มติ๊ก ทำงานแล้วนะครับเนาะดังอิดๆแล้วนะครับเนาะ สตาร์ทเลยครับผม ครับผมก็ปรากฏว่าอาการหายไปเนาะครับเนาะ สรุปแล้วเกิดจากปั๊มติ๊กของเราเนาะครับเนาะ ปั๊มติ๊กพังเนาะครับเนาะ ครับเสียงปั๊มติ๊กจะดังดีๆอยู่นะครับเนาะนี่ครับเกิดจากปั๊มติ๊ก เกิดจากการใช้งานมานานเนาะครับเนาะ ทุกจุดไม่เสียครับนี่คือจุดสุดท้ายแล้วครับเนาะ หัวฉีดดีกล้องดี จุดคอยไฟข้างล่างดีเนาะครับเนาะ หัวฉีดดีเนาะครับเนาะ สรุป คือจุดนี้เนาะครับเนาะ เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับรถเวฟร้อยสิบไอ ของเฮาเนาะครับเนาะรุ่นบังลมใหญ่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ กดติดตามไว้เนาะครับเนาะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ของทางช่องเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับผู้ที่ทำคลิปเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ